ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพหนึ่งเกมมิ่งกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม soul knight prequel กันอีกรอบ โดยคลิปนี้จะทำมาสำหรับ ดูวิธีการเพิ่มค่าความสนิทสนมกับสัตว์เลี้ยงเนาะ ไอ้เจ้าตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะต้องใช้หัวใจเดี๋ยวเราต้องใช้หัวใจเพื่อ เราจะได้ใส่ skill ได้หลายๆช่องครับผม เฮ้ยไปนะ นี่เนาะมันจะล็อกไงถ้าเราปลดล็อกได้เยอะๆอย่างเงี้ย เราก็จะใส่ skill ได้ นี่อันนี้ผมปลดล็อกได้3ช่อง 1 2 3เนี่ยผมก็สามารถใส่ skill นี้ได้เห็นไหม skill นี้ก็ เพิ่มฟื้นฟูพลังชีวิตกับฟื้นฟูพลังเวท ซึ่งถ้าเดี๋ยวผมได้5ดาวผมก็จะปลดได้อีก แต่มันค่อนข้างนานนะครับผมกว่ามันจะได้เนาะ ส่วนวิธีดันได้ก็คือเราก็เอา อย่างแรกเนาะอย่างแรกเราก็เอาสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยแหละ สวมใส่แล้วก็ไป ลงดันไป สู้ไปลงดันอะไรต่างๆเนาะสำหรับใครไม่รู้เนาะคุณสามารถเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงได้ตลอดเวลากดตรงนี้เลย กดเนี่ยคุณไม่ต้องมาตรงนี้ก็ได้นะคุณกดตรงนี้แล้วก็มาที่รูปกระดิ่งนะแล้วกดตรงนี้คุณก็ สามารถเลือกสัตว์ใส่ได้เลย เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราก็มาดูวิธีเพิ่ม หัวใจวิธีแรกคือการเอาสัตว์เลี้ยงเนี่ยไปสู้กับเราเนาะมันก็จะค่อยๆเพิ่มความสนิทสนมขึ้นมาส่วนอีกวิธีคือการให้อาหารครับผม เราจะให้อาหารที่เขาชอบเนาะอย่างมังกรเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันก่อน นี่ มังกร มันจะกินมันจะชอบ แก้วมังกรครับผมเนี่ยคุณก็คุณกด stop คุณดูตรงนี้ก็ได้ คุณก็ save ไปดูก็ได้เนาะ ก็เนี่ยครับผมว่าตัวไหนชอบอะไร อย่างตัวที่เขาแจกฟรีที่เป็นสีม่วงก็จะเป็นกระต่ายเนี่ยครับก็แน่นอนก็ต้องเป็นแครอท ใช่ไหม เนี่ยก็ตามนี้เลยครับผมสำหรับการให้อาหารนะ แล้วก็เดี๋ยวดู นี่เนาะนี่เห็นแล้วเนาะ สำหรับใครใช้ตัวไหนอยู่อะไรยังไง ก็เลือกได้ตามสะดวกของผมเป็นมังกรก็ใช้แก้วมังกร เราก็ดู อะไรอีกนะ อันนี้ก็เป็น โอ้ย หายไปไหนอะหน้าจอ ส่วนอันนี้ก็เป็นว่าอาหารไหนเราเอาจงด่านไหนเนาะก็ตามนี้เลย ปึ๊บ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 แต่จริงๆอ่ะถ้าคุณเล่นจนเคลียร์คุณมีครบหมดแล้วล่ะ จากนั้นพอคุณมีครบอ่ะคุณก็เอามาปลูกแค่นั้นครับผม คุณไม่ต้องใช้คุณยังไม่ต้องใช้คุณมาปลูกก่อน ไม่ได้รดน้ำเลย มาปลูกมี2ขั้นตอนคือเอามาปลูก ถ้ามันเกะกะคลังมันจะเกะกะคลังอย่างนี้เนาะคุณก็มากดใส่ทั้งหมดปึ๊บเพื่อที่มันจะอยู่ในตะกร้าของเรา อยู่ในตะกร้าของเราปุ๊บ เวลาเราปลูกเราก็เดินมาตรงนี้ครับผมกดปลูกพยายามปลูกตลอดนะครับผมกดปลูกสักพักไปลงดัน 2-3 รอบอะไรเงี้ยมันก็จะขึ้นให้รดน้ำแบบเมื่อกี้ที่ผมขึ้น ก็มาไล่กดรดน้ำจากนั้นไปลงดันอีกสักแป๊บหนึ่งเงี้ยมันก็จะสามารถเก็บเกี่ยวได้ละก็มากดเก็บเกี่ยวจากนั้นก็กดปลูกใหม่เหมือนเล่นเกมปลูกผักนะครับผมเนี่ย ต่อไปเรามาดูแก้วมังกรกันดีกว่า แก้วมังกร มันไม่ออก มันออกทีละอันเลยหรือ การให้อาหารนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู การให้อาหารเราก็กดทิ้งเลยครับผมเดี๋ยวมันก็จะไปกินเองเนาะเดี๋ยวเราลองดูสิ ผมก็ไม่เคยมันเคยให้ทีเดียวจำไม่ได้แล้วครับ นี่นะกดทิ้งปึ๊บ นี่เห็นไหมมันก็ไปกินละ มังกรกู อิ่มไหมเอาให้อิ่มเอาให้อิ่ม เอาให้อิ่มนะ มันอิ่มว่ะ ทำไงอ่ะมันไม่กินแล้วอ่ะ มันไม่กินอ่ะ แปลว่าเราจะต้อง ไปเล่นด่านก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็มาค่อยให้ใหม่พยายามให้บ่อยๆอะไรอย่างนี้น่าจะอย่างนั้นคือไม่สามารถปั๊มได้ มันน่าจะอิ่มครับผมเนี่ยหน้ามันเหย่ เนี่ยหน้ามันเหย่ถ้าเราไปเล่นเดี๋ยวเราลองเล่นสักด่านสิ แล้วเดี๋ยวมาให้อีกรอบ วันนี้มีบอสนี่ เดี๋ยวเราลองเล่นกันสักด่านโอ้ลืมเสกลูก ก็ตัวเดิมครับผมชิโนบิ เดี๋ยวเสกก่อน 4ตัวครบเรียบร้อยเพราะว่าอะไรเพราะว่า เวลาเราผ่านแต่ละวาร์ปเนี่ยมันจะรีเลือดให้ครับผมนะ ไปครับผม เดี๋ยวผมลองโยนในนี้สิมันกินไหม ไม่กินว่ะ คือตอนนี้จะเทสดูว่ามันมีเวลาหรือว่ามัน โอ้ แก้วมังกรใส่มาของเต็มครับผม ผมจะเทสดูว่ามันมีเวลาหรือว่ามัน หรือว่ามันนับเป็นด่านอย่างเช่นว่าไปเคลียร์มาด่านหนึ่งมันก็จะกินได้อีกรอบอะไรอย่างงี้หรือว่ามันอาจจะนับเป็นเวลาถ้าเป็นเวลาผมก็บอกไม่ได้ผมก็ไม่รู้ว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่ มันถึงจะหายอิ่มเนาะ ของเต็ม ไม่ได้กดขายเมื่อกี้ มันเต็มไอ้แก้วมังกรนี่แหละ นี่ของเด็ดนะครับผมเนี่ยอันนี้ของเด็ดบอกเลย ดู EXP ขึ้นปัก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  นี่ของเด็ด เกมนี้นี่แรงบันดาลใจจากเดียโบจริงแหละผมว่า เลเวลเต็มแล้วมีพารากอนเฉย <laughs> เนี่ยมีให้อัพอันนี้เฉยไปอัพต่อจากเลเวลเต็มเนาะ โอ้ เครียดมันเครียดนะเนี่ย อะไรเนี่ยใช้แม่งเลย แหวนอ้าวผมหาแหวนอยู่ ขโมยพลังโอ้อันนี้เจ๋งว่ะถ้าแบบนี้ผมจะเก็บไว้นะเพราะว่า มันมี2 buff เนาะ มันมี2 buff คือถ้าใส่ปุ๊บอะมันก็ active เลยครับผม2 buff ถ้าเก็บไว้เผื่อวันหน้าเล่นตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ย ไปไวๆดีกว่าเว้ย นี่เป็นบอสนะครับผมนะ ไม่มีแค่อันนี้ไงมีน้อยเพราะว่าเป็นด่านบอส ด่านบอสก็คือ ด่านธรรมดาเนี่ยแต่มันมีรูปบอสขึ้นนะก็คือบอสมันจะเก่งกว่าเดิมหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เป็นบอสขั้นสูง บอสตัวเดิมนั่นแหละแต่เป็นบอสขั้นสูง มันจะขึ้นมาเป็นช่วงเวลาครับผมนะ นี่บ่อน้ำ ไม่เอาอะ ของเต็มงอน ไป นี่ มันจะเนี่ยขั้นสูงราชาโครงกระดูกเนี่ย ไหนมีไหน ดูอะไรไม่รู้เรื่องเลยชิโนบิเนี่ยผมบอกเลย ดูดิมองอะไรรู้เรื่องที่ไหน โคตรแค้นเลยผมแค้นมากลงด่านบอสเนี่ย2 รอบ นี่ผมให้ดูผมแค้นอะไรคือผมไม่ทันเก็บของเว้ยของมันตกตรงเนี้ยผมไม่ทันเก็บแล้วผมไปกด เก็บของก็มันไปโดนวาร์ปครับผม กลับบ้านเฉยกล่องไม่ได้เปิดสักอัน โอ้เครียดตอนนี้ไม่รู้จะเก็บอะไรวะ จอมพลที่ผมเก็บไว้ก่อน ผมหาอยู่นี่ <laughs> แล้วก็ไม่ยอมทิ้งแก้วมังกรเนี่ย <laughs> โอเค แหวน สร้อย เก็บไปขาย กัก เอาสีฟ้าไปขายดีกว่า ไปดูมังกรกัน นี่ก็เราต้องไปเล่นด่านเนาะแล้วเดี๋ยวมันให้กินใหม่ อีกอันได้ไหม ได้อันเดียวครับผมนะด่านหนึ่งกับ ด่านหนึ่งกับให้ผลไม้ได้หนึ่งครั้ง เพิ่มความสนิทสนม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ช่วงนี้ไอไม่หายขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับ